กระแสตอบรับดีมาก ๆ กับโครงการ Tree for Tomorrow ปลูกต้นไม้คนละต้น ที่เพื่อนพนักงานทรูจิตอาสา มาร่วมด้วยช่วยกันปลูกต้นไม้ พร้อมนำภาพมาโพสต์ ให้เห็นถึงการเจริญเติบโตของต้นไม้ ผ่านแอป wegrow เพื่อลดโลกร้อน เพิ่มออกซิเจน ให้โลกของเราปลอดมลพิษกันนะคะ
ปกติผมก็เป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้อยู่แล้วนะครับพอเห็น โครงการปลูกต้นไม้คนละต้นเนี่ยของแอป wegrow เนี่ยก็เลยเข้าไปร่วมครับนะก็เลยได้เมล็ดพันธุ์เนี่ยเอาไปปลูกที่บ้านนะครับก็ขอขอบคุณโครงการปลูกคนละต้นนะครับแล้วก็แอปพลิเคชัน wegrow นะครับพอเรามีเทคโนโลยีเนี่ยมันก็ทำให้ทุกสิ่ง สะดวกสบายและง่ายขึ้นนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมปลูกแล้วมันโตขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาแบ่งเพื่อนๆพนักงานนะครับผม
มาย้ำกันอีกครั้งค่ะ เพียงโพสต์ภาพต้นไม้ของคุณลงในแอป wegrow หัวข้อ Tree for Tomorrow พร้อมติด #ปลูกคนละต้น และ #wegrow รับไปเลยเมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัวจากเจียไต๋เหลืออีกไม่มากแล้วนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันเพิ่มพื้นที่สีเขียวกันนะคะ